สวัสดีครับก็สวัสดีนักเรียนม.3 ทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับการเขียนโปรแกรมภาษา Python อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากครั้งที่แล้วเนี่ยจากคลิปก่อนหน้านี้เนาะจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมแบบ ลำดับขั้นไปแล้วนะครับ ซึ่งครูก็ลืมบอกไปว่า ในการเขียนโปรแกรมนั้นนะครับ ได้ใช้ ปีกกาเหลี่ยม นะครับเขาเรียกว่า list นะครับ list นะครับ list เรียกว่ารายการก็ได้นะครับเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเขียนกันนะครับ ก่อนที่เราลองเขียนเนี่ยเดี๋ยวเรามารู้คำสั่งก่อนว่าคำสั่งเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ คำสั่งแรกนะครับ ก็อาจจะมีหลุดไป คลิปที่แล้วแล้วนะครับ ว่ามันคือคำสั่งอะไรนะครับ คำสั่งแรกที่เรียกเขาเรียกว่าคำสั่ง append นะครับ append บางคนอาจจะเรียกว่า append ตอนทูแรกๆอาจจะเรียกว่า append แต่ว่าจริงๆมันน่าจะเรียกว่า append นะครับ ก็คือคำสั่งที่สำหรับการเพิ่มข้อมูล ลงใน ตัวแปร list นะครับ นี่แหละเนี่ยครับที่ครูบอกเมื่อกี้เลย list นะครับ list เนี่ยครับ list หรือว่ารายการนะครับ หรือฐานข้อมูลก็ได้นะครับ โดยคำสั่ง append เนี่ยนะครับ จะรับค่า argument นะครับ1ค่านะครับ ก็คือเราจะเพิ่มข้อมูล1ตัวนะครับ นั่นแหละง่ายๆเลยนะครับ ก็คือข้อมูลที่เราต้องการเพิ่ม ลงใน list นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูละกัน เดี๋ยวเราเรียนคำสั่งให้หมดก่อนนะครับ เดี๋ยวครูจะพาทำนะ คำสั่งต่อมาคือคำสั่ง remove นะครับคำสั่ง remove ก็คือการ คือคำสั่งลบข้อมูลจากตัวแปร list นะครับ โดยรับค่าจาก argument ก็คือรับค่าจากเมื่อกี้เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือเราสั่งไปให้ลบ1ค่า ก็คือลบ1ข้อมูล นะครับ นั่นแหละนะครับว่าแค่นี้แหละจริงๆแล้ว ต่อมาคำสั่ง sort นะครับสำหรับคำสั่งนี้จะเป็นการเรียงลำดับข้อมูลนะครับ ภายใน list เนาะจากน้อยไปมากนะครับจากน้อยไปมาก แต่ถ้าเป็นคำสั่งอันนี้นะครับคำสั่ง reverse นะครับ จะเป็นคำสั่งที่เรียงข้อมูลเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นการเรียงจากมากไปน้อยนะครับ จะเป็นการกลับกัน นะครับ คำสั่งต่อมาคือคำสั่ง clear นะครับ น่าจะเป็นคำสั่งสุดท้ายของวันนี้นะครับคำสั่ง clear คือการลบข้อมูลทั้งหมดออก นะครับ ก็คือการเอาออกทั้งหมด clear ใช่ไหมครับ clear คือการออกใช่ไหมครับ ก็คือออกมาเลยทุกอย่างหมดเลยนะครับ จาก list นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบฝึกหัดนะครับสำหรับวันนี้เนาะ ก็ให้ทำการเขียนโปรแกรมฐานข้อมูลนะครับกำหนดข้อมูลออกมาทั้งหมด 5 ตัวนะครับ เพิ่มข้อมูลเข้าไปอีก 5 ข้อมูลนะครับทำการเรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก ทำการลบข้อมูลออก 3 ตัว เรียงข้อมูลจากมากไปน้อยนะครับ แล้วก็ลบข้อมูลทั้งหมดออก โอเค เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ ไม่น่ายาก นะครับ ก็สำหรับใครนะครับ สำหรับใครที่ อยากเขียนโปรแกรมในโทรศัพท์ก็ได้นะครับ แต่สำหรับแบบฝึกหัดตัวนี้เนาะตรงเนี้ย ต้องส่งนะครับ ส่งด้วยนะ แต่ถ้าทำในห้องเสร็จแล้วก็ไม่ต้องทำนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่ทำก็ สามารถทำตามแล้วก็ส่งได้เลยนะครับ เนาะ ก็ส่งในระบบให้เรียบร้อยนะครับ ก็ใครอยากทำในโทรศัพท์นะครับสำหรับ Android นะ แต่ iOS ครูไม่รู้นะครับ สำหรับ Android เนี่ยจะเรียกว่า Pydroid นะครับ Pydroid แอป Pydroid นะครับ ตัวนี้นะครับแอป Pydroid 3 นะครับ สำหรับไว้เขียน Python นะครับ เบื้องต้นได้นะครับ แต่ถ้าเป็นใน OS เนี่ยครูน่าจะเป็น ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวลองดูก่อน อันนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ไม่น่าใช่PyCharm ไม่น่าใช่ นั่นแอปนี้หรือเปล่า น่าจะเป็นไปได้ครับ Python 3 น่าจะอันนี้นะครับ ส่วนใครจะเขียนในคอมสมควรจะเขียนในคอมนั่นแหละนะครับ ง่ายดีเนาะ ถ้าเขียนในคอมเนี่ยสามารถโหลดจากเว็บไซต์ได้นะครับ python.org ได้นะครับ ชื่อ แล้วก็จะติดตั้งให้เรียบร้อยเป็นโปรแกรมที่ชื่อว่า Python 3 นะครับ Python 3 IDE นะครับ เนี่ย นะครับ ก็ ถ้าใครมาแล้ว หรือว่าผ่านเว็บก็ได้นะครับ ผ่านหน้าเว็บก็ได้ มันสามารถเขียนได้หลายที่นะครับ เขียนหน้าเว็บก็ได้ ก็ Python นะครับ Python ออนไลน์Python ออนไลน์นะครับ แต่มันอาจจะมีบั๊กมีอะไรนะครับตอนนี้ครูก็ไม่แน่ใจนะ มันจะมีบั๊กมีอะไรด้วยนะครับ เนี่ยจะตัวนี้ก็ได้หรือตัวนี้ก็ได้นะครับ มันจะมีบั๊กนิดนึงนะครับ นั่นแหละนะครับมันเขียนได้นะครับ นะครับเว็บไซต์ลักษณะนี้นะครับเขียนได้อันนี้ก็เขียนได้นะครับแต่มันอาจจะแบบเขียนได้รอบเดียวอ่ะคือแบบ ต้องห้ามลบอ่ะถ้าลบมันก็จะแบบมีปัญหานิดนึงนะครับในบรรทัดนั้นนะเราจะต้องพิมพ์บรรทัดนั้นใหม่นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวครูสร้างขึ้นมาใหม่ไฟล์ new แล้วกันนะครับ ปิดหน้าต่างนี้ไป เราจะเอาเป็นอะไรดี เราก็จะตั้งชื่อตัวแปรขึ้นมาอันนี้เนี่ยตัวเล็กหรือเปล่าเดี๋ยวพิมพ์ก่อนอ๋อได้อยู่ เดี๋ยวครูขอพิมพ์ จากโปรแกรมนี้ดีกว่า มันน่าจะตัวเล็กเกินไป โอเค เดี๋ยวนะ อ่ะโอเคประมาณนี้แหละเดี๋ยวเขาไปก๊อปวางนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนกันเลยแล้วกันนะครับ เอาเป็นอะไรดีตัวเลขหรือว่าตัวอักษรดี เอาเป็นตัวเลขแล้วกันนะครับง่ายๆเนาะ ก็เป็น number นะครับตั้งชื่อว่า number ครูอาจจะเสียงแบบไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะก็ขออภัยด้วยนะครับ มันเป็นหวัดอะนะ ทำไงได้ แล้วก็ใส่ปีกกาไปนะครับ number เท่ากับ เราจะสร้างฐานข้อมูลเข้ามานะครับ โอ้อย่าลืมด้วยนะครับใส่เครื่องหมายนี้ด้วยนะ single quote นะครับ แล้วก็ใส่ไป ปึ๊บปึ๊บ ใส่เลขอะไรก็ได้ครับตรงนี้ ที่อยู่ในปีกกาเนี่ยครับทั้งหมดเนี้ย เลขอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าต้องมี single quote แบบนี้แล้วก็ colon ไม่ colon comma นะครับระหว่าง ข้อมูลนะครับ ไม่ต้องเรียงนะครับไม่ต้องเรียงอะไรก็ได้นะครับไม่ต้องเรียงเนาะ เพราะเดี๋ยวครูทำให้มันเรียงให้เองนะครับ กี่หลักก็ได้นะครับ อ่ะโอเคตอนนี้ครูก็ได้เพิ่มมาแล้ว5ข้อมูลด้วยกันนะครับเสร็จแล้ว นะครับ นี่คือขั้นตอนแรก เนาะ ตามแบบฝึกหัดเลยนะครับ สร้างโปรแกรมฐานข้อมูลขึ้นมา5ข้อมูลแล้วก็ทำการเพิ่มข้อมูลไป5ข้อมูลนะครับ อันนี้คือจบแล้ว5ข้อมูลอันนี้ก็คือ1 2 3 4แล้วก็5นะครับ โคลอนด้วยโคลอนคอมมานะครับอย่าลืม โอเคเนาะเดี๋ยวมันจะ error นะครับ อ่ะผมก็จะเว้นวรรคนิดนึงนะครับที่จริงไม่ต้องเว้นก็ได้นะบรรทัดนี้ต่อเลยก็ได้อันนี้ต่อเลยก็ได้นะครับแต่ว่า เพื่อแบบ ดูอ่านง่ายๆนะครับ นะครับ ก็ copy ตัวแปรมานะครับ number dot append นะครับ dot append วงเล็บเปิดปิด ปิดปีกาไป ไม่สิปีกาใส่วงเล็บไป แล้วก็เอาเป็นตัวอะไรดี 4นะครับ อันนี้ก็เป็นการเพิ่มข้อมูลแล้วนะครับ 1 ตัว นะครับ เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะครับ โอเคนะครับ ก็ copy มาเลยนะครับ เดี๋ยวไม่ต้องเว้นก็ได้ครับ เดี๋ยวเผื่อ error นะ Google error แป๊บหนึ่งนะครับ สักครู่ ขอเวลานอกสักครู่ โอเคนะครับ ก็ ไปเลยครับ ปุ๊บ แล้วก็จะเลข4เลขอื่นครับ เลขอะไรก็ได้ เนาะ1อะไรดีที่มันไม่ซ้ำนะครับ ที่ไม่เลขไม่ซ้ำกัน โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนที่2นะครับ เพิ่มข้อมูลไปอีก5ข้อมูลนะครับ จบแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการเรียงนะครับ จากน้อยไปหามาก นะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองเช็คดูก่อนว่ามันถูกหรือเปล่านะครับ ก็ใช้คำสั่งแสดงผลข้อมูลเนาะ ก็พิมพ์นะครับ พิมพ์ อะไรเอ่ย ก็พิมพ์ตัวแปรนะครับ พิมพ์ชื่อตัวแปรไป อันนี้พิมพ์ตัวแปรไม่ต้องใส่ single quote นะครับ โอเค เรา copy มานะครับ เดี๋ยวครูจะ copy ไปวางดู จริงๆมันก็รันได้นะในนั้นนะแต่ว่า มันต้องหลายวิธี ต้องหลายขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวครูเอาในนี้แล้วกัน นะครับ copy มา ปึ๊บ ลบทั้งหมดออก อ่ะโอเคปึ๊บ แล้วก็ run ปึ๊บ นี่ครับได้มาแล้ว นะครับ สมมุติพูดว่าอันนี้ก่อน copy บรรทัดนี้มา ปึ๊บ เรา run ใหม่มันจะเป็น2บรรทัดเนาะ คุณจะให้ดูแตกต่างนะครับความแตกต่างว่าเฮ้ยมันเพิ่มจริงๆนะมันไม่ได้แบบ มันมา10ก่อนไม่ใช่นะครับ <coughs> เนี่ยครับ บรรทัดแรกปริ้นอันแรกจะเป็นปริ้นของอันนี้นะครับบรรทัดที่2จะเป็นปริ้นของอันนี้นะครับก็เป็น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ10ตัวแล้ว แต่จะเห็นได้ว่าทำไมครับ มันยังไม่เรียงนะครับยังไม่เรียง เนาะ เดี๋ยวเราจะต้องมาเรียงจากน้อยไปมากก่อนนะครับ ในขั้นตอนต่อมานะครับ ขั้นตอนต่อมาที่เราจะเรียงนะครับ เราก็ copy สองบรรทัดนี้มาได้เลยนะครับ วาง เปลี่ยนจาก append ครับเป็นคำว่า sort ครับ โอเคแล้วก็ลบ13ออกไปครับลบออกไปเลยให้เป็นว่างๆแค่นี้นะครับเสร็จแล้วจบ เรียงเรียบร้อยง่ายไหมครับ ง่ายมากเลยแค่เปลี่ยนเป็นคำสั่งแค่นั้นเอง จบเลยนะครับ โอ้ อันไหนล่ะเนี่ย นะครับก็ลงวางเลยแล้วก็ รันดู ออกไหม มันเรียงยังไม่เรียงดิใช่ไหมหรือว่าเรียงมันยังไง เดี๋ยว อ๋อ มันเรียงแล้วดิ กูลืม เมื่อกี้คุณลืมใส่ไปเนาะ ลืมใส่ปริ้นไปตัวหนึ่งโอเค อ่ะ สามบรรทัด โอเคนะครับมันก็เรียงแล้วปรากฏว่าเฮ้ยมันเรียงยังไงล่ะครู มันเรียงจริง มันเรียงแล้วจริงๆนะครับมันไม่เรียงเหมือนใน เลขคณิตศาสตร์นะครับ การเขาเรียงคอมพิวเตอร์มันจะเรียงเป็นเหมือนพจนานุกรมนะครับ ก็คือเนี่ย1ก็จะเป็น1 0 1 1 1 2ไม่มีใช่ไหมเป็น1 3 1 4ไม่มี1 5ถ้าพอเสร็จแล้ว1ตัวเลขไม่มีก็จะเป็นเลข2แทน2 2 1มีไหมไม่มีก็เป็นเลข3เอาเลข3ไม่มีก็เป็นเลข4 5ไม่มีเป็น6 7 8แบบนี้นะครับ มันจะเรียงเป็นแบบพจนานุกรมก็เหมือนพจนานุกรมภาษาไทยนั่นแหละนะครับ กอไก่ฮอนกฮูกใช่ไหมล่ะมันก็เรียงไปเรื่อยๆนะครับ กอไก่กกไม่มีกอขอไม่มีไปก็ไปเรื่อยๆกขคคกงกจเนี่ยครับไปเรื่อยๆจนถึง กแล้วก็ฮอนกฮูกใช่ไหมครับพอมันหมดปุ๊บก็ไปขึ้นขอไข่แบบนี้นะครับ นั่นแหละ ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำการลบข้อมูลออก3ข้อมูลนะครับ ง่ายๆเลย ก็ทำการ copy เหมือนเดิมครับ append มาเลย วางครับ เปลี่ยนจาก append ให้เป็น remove นะครับ ลบข้อมูลก็ remove ออกไปนะครับ แล้วก็อยากเอาเลขอะไรออกบ้าง ก็ใส่ได้เลยครับ 3ข้อมูลเนาะ ก็ copy มาครับบรรทัดเนี้ย3ข้อ3 3บรรทัดนะครับ ก็มีอะไรอีกดี10 กับ 8แล้วกันนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ แค่นี้จบแล้ว เราสามารถลบข้อมูลได้แล้วนะครับ ตอนนี้จาก 10 ข้อมูลจะเหลือ 7 ข้อมูลนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าได้หรือเปล่า ปึ๊บ รันดูครับ ปึ๊บ ดูนับดูครับ บรรทัดสุดท้าย 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ 7 ข้อมูลนะครับ ครบแล้ว เห็นไหม ง่ายๆนะครับ เสร็จแล้ว ลบข้อมูลนะครับ ต่อมาเราก็เหลือแค่มากไปน้อยแล้วก็ลบทั้งหมดนะครับ ก็ copy บรรทัดนี้มาเลยนะครับ ถ้าใครไม่ทันก็คือหยุดวิดีโอไว้นะครับหยุดวิดีโอไว้นะ มันหยุดได้นะครับ ไม่ใช่หยุดไม่ได้นะหยุดวิดีโอไว้นะครับ จากมากไปน้อยเราก็ใส่คำสั่ง reverse นะครับ reverse อุ้ย reverse เฉยเลย se โอเค เสร็จแล้วนะครับนี่จากมากไปน้อยเรียบร้อยแล้ว จบนะครับ ปึ๊บ แล้วก็รันครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็น 7 6 4 15 13 11 1 เห็นไหมครับ มันจะเรียงกลับกันเนาะ นี่เลยครับ จบแล้ว และเหลือสุดท้ายครับ copy มันเลย ปึ๊บปึ๊บ ลบทั้งหมดใช่ไหมครับ ครับ ลบทั้งหมดเนาะ ก็คำสั่ง clear นะครับคำสั่ง clear C L A เอ๊ะ E หรือ A ก่อน E A R หรือเปล่า กูจำไม่ได้ สลับกันหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวก๊อปไปก่อน ปุ๊บ วางนะครับ รันดู ปุ๊บ มันจะเห็นว่าเป็นปีกา ปีกา2อันนะครับ ไม่มีตัวเลขอะไรเลย นี่ก็คือลบข้อมูลทั้งหมดออกแล้ว มันจะเหลือแค่ list เปล่าๆนะครับ list เปล่า แค่นี้นะครับ นี่คือโค้ดสำหรับวันนี้นะครับ มันอาจจะดูยาวก็จริงนะ แต่ว่าถ้าเราเข้าใจเนี่ย มันก็จะแบบ easy นะครับ ง่ายมากเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ก๊อปโค้ดที่ไว้ด้วยนะครับ เพราะเดี๋ยวงานหน้าเราต้องใช้ต่อนะครับ ต้องใช้ต่อนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครไม่ทันยังไงก็ นี่นะครับ นี่แหละ ถ้าใครไม่ทันยังไงก็รีบ แคปรูปไปนะครับแคปรูปไปนะครับ นี่เลย บรรทัดแรกก็จะเป็นการเพิ่มข้อมูลธรรมดาเนาะว่ามี5ข้อมูล แล้วเราก็ได้เพิ่มข้อมูลมาอีก5ใช่ไหมครับเพิ่มมาอีก5แล้วเราก็เรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก ลบข้อมูลออกไป3แล้วก็เรียงจากมากไปน้อยแล้วก็ลบทั้งหมดออกนะครับ ก็ครบจบทุกกระบวนการนะครับ ก็วันนี้ก็มีแค่นี้ นะครับ วันนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม แล้วพบกันใหม่ครับในครั้งหน้า วันนี้ก็สวัสดีครับ